แกชอบรักษาไว้
สำหรับโยมบิดาคือนายบุญฉัตรพลกรังนั้น หลังจากได้บวชลูกชายสมดังที่ตั้งใจไว้ว่า จะได้เกาะชายผ้าเหลืองลูกสู่สวงสวรรค์นั้น ต่อมา ก็ได้ถึงแก่กรรมลง แม้เหลือเพียงน้องสาว แต่ต่างก็สามารถที่จะยังภารกิจครองตนเองได้แล้ว พระภิกษุคูณ จึงได้ปลงใจ ที่จะเดินตามทางแห่งเพศบรรพชิตนี้อย่างมั่นคง
พอมาเสียบวชแล้วบวชแล้วเสีย
พ่อ บวชแล้วยังเสีย
ดังได้กล่าวแล้วว่า อำเภอด่านขุนทดเวลานั้น มีพระอาจารย์ที่โด่งดังทางไสยเวทหลายองค์นัก และหลวงพ่อแดงชินปุตโต แห่งวัดหนองโคตำบลสำนักตะเคราะห์ ก็นับได้ว่า เป็นพระนักปฏิบัติทางวิปัสสนาธุระ และเคร่งทางคันธธุระยิ่ง ดังนั้น ด้วยความมุ่งมั่น ที่จะเจริญทางพระศาสนาให้ปรากฏ พระภิกษุคูณปริสุทโธ จึงได้เดินทางไปกราบนมัสการฝากตัวเป็นศิษย์ต่อหลวงพ่อแดงนั้น ซึ่งหลวงพ่อแดงชินปุตโต ก็ได้รับไว้ด้วยความเต็มใจ
หลวงพ่อคูณมาอยู่นี่2 ปีอยู่กับหลวงพ่อแดง 2-3 ปี
มาเรียนวิชา
ครับ
หลังจากท่านบวชแล้วมาอยู่นี่ฮะ
บวชได้พรรษา2 พรรษา 3มาอยู่นี่ครับ
อยู่2 ปี
ครับ
แล้วก็ไป
ครับแล้วก็กลับคืนไปหาหลวงพ่อคงอีก
อ๋ออยู่หลวงพ่อคงมาก่อน
อยู่หลวงพ่อแดงก่อนแล้วก็ไปหากลับคืนไปหาหลวงพ่อคง
ก็ไปเรียนต่อ
เรียนต่ออีก
นับจากนั้น พระภิกษุคูณปริสุทโธ ก็ได้หมั่นศึกษาพระธรรมวินัย ปฏิบัติทั้งคันธธุระและวิปัสสนาธุระ รวมทั้งรับการถ่ายทอดวิทยาคมจากหลวงพ่อแดงผู้เป็นอาจารย์ ด้วยความขยันหมั่นเพียรยิ่ง และตลอดเวลาก็ปรนนิบัติรับใช้ผู้เป็นพระอาจารย์ ด้วยความกตัญญูกตเวทีอย่างสม่ำเสมอมิได้ขาด นอกจากจะมอบตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อแดงแล้ว เพื่อให้แตกฉานในพระธรรมวินัยและบาลีเพิ่มขึ้น พระภิกษุคูณปริสุทโธ ยังได้ปวารณาตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อผ่องแห่งสำนักตะเคราะห์ตำบลเดียวกันนั้น เป็นเวลาถึง1 ปี หลวงพ่อผ่องมหินทโร แห่งสำนักตะเคราะห์นี้ นับได้ว่า เชี่ยวชาญเป็นเลิศในด้านภาษาขอมยิ่งนัก
ออกจากหลวงพ่อแดงมาวัด บ้านโนนหักหลวงพ่อคงอีก
ตะโคไปอยู่ตะโคไปอยู่ตะลุงพ่อผ่องปีหนึ่งเดี๋ยวยังมาหาหลวงพ่อใหญ่คง
เมื่อเห็นว่าวิชาความรู้ของผู้เป็นศิษย์นั้นแก่กล้าแน่นแฟ้น ทั้งพระธรรมวินัยและไสยเวท จนหมดวิชาแห่งตนแล้ว หลวงพ่อแดง จึงได้นำพระภิกษุคูณผู้เป็นศิษย์รัก ย้อนกลับมาฝากเป็นศิษย์ของหลวงพ่อคงแห่งวัดบ้านถนนหักใหญ่ ในเวลาต่อมา เนื่องว่าหลวงพ่อคงพุทธสโรองค์นี้ เป็นพระผู้เรืองอาคมสูง และเพียบพร้อมด้วยศีลาจารวัตร เป็นที่ยอมรับนับถือของบรรดาคณาจารย์ผู้ทรงเวททั้งหลายในสมัยนั้นอย่างสูงยิ่งนัก
ที่ท่านก็มาเนี่ยเวลาเมื่อท่านล่วงไปแล้วนี่ตอนท่านล่วงประชาชนคนก็มากมายนะมาดูกัน ก็เก็บไว้ตรงนี้เป็นตั้ง 6-7 ปีนะกว่าจะเผานะที่นี่ประชาชนก็มา ไหว้มาอะไรอยู่เรื่อยไปนะคนสมัยนั้นก็เขามาจะทำงานทำการ ลิเกเพลงอะไรมาเล่นที่ไหนก็ ท่านจะไปกราบไหว้
แล้วตอนเผาอะ
ตอนเผาก็คนประชาชนก็มากเหมือนกันประชาชนนับเป็นแสนนั่นนะสมัยนั้นนะมาจากถิ่นต่างๆกันมาดูนี่ เวลาจะเผาเนี่ยก็จะจับดูจับให้ลูกคนให้ประชาชนดูกันหมดเลยนี่
จับชูศพขึ้น
โชชูศพคนเลยห่มจีวรอย่างสมัยก่อนยังจำติดอกติดตาเอาไว้ได้เลยนี่ ร่างกายท่านไม่เปลี่ยนพังไปไหนเลยเนี่ยอยู่ยังเก่าเลยเนี่ยแม่ผมก็ยังไม่หลุดเลยนี่นะผมก็ยังอยู่อย่างแบบนั้นน่ะแห้งติดตัวไปเลยเนี่ยเคยเห็นสมัยนั้นก็ เผาไปก็เก็บ พระธาตุไว้มันมีอยู่บนศาลาเนี่ยนะธาตุที่จะใส่เอาไว้สมัยก่อนยังอยู่แต่สมัยนี้ โยมเที่ยงก็เคยเก็บเอาไว้นี่ก็แต่ก่อนมันมีอยู่ตรงนู้น ต่อมาท่านก็คิดจะสร้างโบสถ์ต่อมาก็คิดจะสร้างโบสถ์สมัยก่อนมันโบสถ์เป็นหลังไม้ ท่านก็คิดสร้างโบสถ์ขึ้นมา พอสร้างโบสถ์ได้ประมาณถึงหน้าต่างเนี่ยนะถึงหน้าต่างเนี่ยท่านก็เลยล่วงปีนั้นปีล่วง
ตอนท่านร่วมไม่หลวงพ่อคูณอยู่ที่นี่หรือเปล่า
ตอนนั้นก็อยู่ที่นี่เหมือนกันอยู่ที่นี่มาจนถึงว่าฉันบวชมาเนี่ยอายุ20ฉันก็บวชมาหลวงพ่อคูณก็เคยอยู่ที่นี่ปีฉันบวชนั่นเองเขามาเอาหลวงพ่อคูณไปบ้านไร่ ปีฉันบวชอาตมาก็อยู่ที่นี่ปีหนึ่งก็ได้ไปอยู่น้องโพอีกปีหนึ่ง แล้วก็5 ปีกลับมาอยู่ที่นี่ จนถึง15มาอยู่นี่15 ปี
ตะกรุดนั้นมาอยู่กับหลวงพ่อคงวัดถนนหักใหญ่ ท่านชอบฝังตะกรุด
จากพระอาจารย์คง แห่งวัดบ้านถนนหักใหญ่นี้เอง ที่เป็นต้นตำนานแห่งการฝังตะกรุดอันลือลั่นในเวลาต่อมาของหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ แห่งวัดบ้านไร่
เรียนนั่นเนี่ยกระตูดจะชอบเรียนเนี่ยหลวงพ่อคูณสมัยก่อนก็ชอบเรียนนะตาอาคมตำรวจมาก็ชอบเรียน ตาอาคมที่ไหนดีคนไปเรียนบทนั้นหลวงพ่อคูณเนี่ยเที่ยวไปอยู่เรื่อยไป สมัยท่านอยู่ท่านก็เคยไปช่วยท่านทำงานนี่ลงตะกรุดลงอะไรสมัยก่อนเนี่ยที่ ปัญญาไปบ้านไร่ ก็ลงตะกรุดลงอะไรสมัยก่อนเนี่ยตะกรุดดีหลวงพ่อคูณน่ะใครมาที่ไหนก็เป็นเอกสิบพึ่งเป็นอะไรเนี่ยท่านทำดี เคยไปหุงที่พึ่งเหมือนกันเคยท่านไปหุงที่พึ่งท่านหลวงพ่อคูณที่ไปหุงที่ประชาเหมือนกันนะ หุงที่พึ่งนะไปหุงที่แต่ประชาเนี่ย ลุงเจ้าชาเนี่ยก็เอาถ่านในประชาเนี่ยนะเอาต้องได้กองฟอนสมัยก่อนไม่มีเมนอย่างนี้ ต้องไปกวดไอ้ ฐานนะมาหุงที่พึ่ง แต่ว่าถ้าไม่มีของอะไรถ้าไม่มีสัตว์มีอะไรวิ่งมาหาวันนั้นก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน ใช้ไม่ได้จะต้องมีตะขาบมีงูวิ่งมาหาหมอที่พึ่งนะ วันนั้นใช้ได้ให้พระไปนั่งล้อมสมัยก่อนท่านเคยไปแต่ท่านไปทำนะที่พึ่งสมัย
วิธีการทำ
วิธีการทำ หุงที่พึ่งต้องไปหุงที่กองฟอนที่ประชา ประชาเนี่ย แล้วเอาฐานในกองฟอนเนี่ยข้างหม้อที่พึ่งแล้วก็ท่านก็นั่งปลุกเสกนั่งภาวนานะให้พระไปนั่งดูด้วยทำได้ที่ศีลพร้อม ถ้าไม่มีสัตว์วิ่งเข้าไปหาก็ใช่ไม่ได้ วันนั้นมีตะขาบทั้งสี่ตัวเลยวิ่งไปหาหม้อที่พึ่งเลยเนี่ย วิ่งไปหาวันนั้นใช่ได้
เมื่อได้มอบใจมอบกายเป็นศิษย์แล้ว สิ่งใดที่เคยปรนนิบัติแก่หลวงพ่อแดงผู้เป็นอาจารย์เดิมนั้น พระภิกษุคูณ ก็ปรนนิบัติดูแลอุปัฏฐากหลวงพ่อคง เฉกเช่นเดียวกันมิผิดเพี้ยน จนเป็นที่รักและเมตตาแก่หลวงพ่อคงยิ่งนัก วิชาใดที่มีอยู่ ก็ถ่ายทอดให้เสียทั้งสิ้น ทั้งทางปริยัติ ปฏิบัติ และปริเวท อีกทั้งยังชี้แนวทางแห่งการธุดงควัตรรวมทั้งวิทยาคมต่างๆจนบัดนี้ พระภิกษุคูณ ปริสุทโธ เริ่มมั่นใจ ในการที่จะออกแสวงหาโมกขธรรม ตามลำพังแล้ว ทิวเขาด้านตะวันออกเฉียงเหนือนั้น ดูซับซ้อนและกว้างไกลนัก แต่ใจของพระภิกษุหนุ่มจากบ้านไร่ หาได้ย่อท้อไม่ หลังจากเข้านมัสการกราบลาหลวงพ่อคงผู้อาจารย์แล้ว ก็มุ่งมั่นที่จะแสวงหาโมกขธรรมอันเป็นปรมัตถ์นั้นด้วยความมุมานะยิ่ง และท่านก็ได้ธุดงค์ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนั้นหลายปี และหากจะกล่าวถึงเหตุการณ์ต่างๆที่ท่านประสบในการธุดงค์แล้วคงจะยืดยาวนัก ด้วยว่าท่านได้ธุดงค์ผ่านเข้าไปในสาธารณรัฐประชาชนลาว เช่น เขาภูควาย ทุ่งไหหิน ถ้ำผาเลน แก่งลี่ผี